กราบพระรัตนตรัยพระพุทธธรรมสงฆ์แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็กราบอาจารย์สมหวัง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ชื่อกชพรค่ะ ชื่อเล่นใหม่ เป็นคนจังหวัดเชียงราย <coughs> จบการศึกษาปริญญาโทศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้อาชีพก็คือมัคคุเทศก์ อังกฤษ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยไม่รับ <laughs> ก็ เริ่มรู้จัก พระพุทธศาสนาก็ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ คือพ่อแม่พาไปทำบุญ ตามปกติ ตามวันสำคัญ ของในปฏิทินทั่วไป ตอนเด็กๆนี่น่าจะมีแบบ ความอยากแอบแฝง หมายถึงว่าเราไปวัดเราได้ขนมกลับบ้านมาเยอะ <laughs> แล้วก็ มันก็เป็นการฝึกจิตใจในการให้การเสียสละการฝึกฝนมาเรื่อยๆ ทีนี้จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือ เจอทุกข์ตัวใหญ่ ตัวแรกในชีวิตเลยคือ แม่เสีย ตอน9 ขวบค่ะ ตอนนั้นมันทำให้เรา ท้อแท้หดหู่ เสียใจ ไปต่อไม่เป็น คือยังเด็กอยู่อะค่ะ มันเป็นตัวอ่อนอยู่ คือจัดแจงชีวิตไม่ได้ แล้วก็มันก็เหมือนว่าเราได้ยินเสียงแม่เรียกตลอด เวลา ตอนเรานอนหลับหรืออะไรเนี่ย เราก็สงสัยว่าเสียงมาจากไหน มันอาจจะเป็นสื่อที่ว่าเขาเป็นห่วงเรา เขาก็เลยมาเรียก ได้ยินทางนู้นมั่งทางนี้มั่ง เราเกิดความสงสัยว่า โลกเราไม่ได้มี ภพเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สงสัยมาอยู่ตลอด ทีนี้ พอเราเจอสภาวะบีบคั้น คือเราต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าแม่จากไปแล้ว ลูกเต้าของพ่อแม่ก็ 7-8 คน เราคนที่8โชคดีไม่เป็น <laughs> เป็นแบบมีลูกเยอะมากในสมัยนั้นพ่อแม่ก็ดูแลตามสถานะเราในตอนนั้น ทีนี้พ่อก็ไปไม่เป็นพ่อก็เริ่มขายทรัพย์สมบัติไปเรื่อยๆ เพื่อเลี้ยงดูปูเสือ แต่ไม่ใช่เรานะเลี้ยงดูปูเสือผู้หญิงของเขา เราก็เลยกลายเป็นว่า พ่อให้หากินเอง พ่อทันสมัยมากเลี้ยงลูกแบบบุฟเฟ่ต์ตั้งสมัยนั้น <laughs> แล้วทีเนี้ย พอมาถึง อายุ 25 มันก็เกิดเหตุการณ์ เฉียดตาย คือประสบอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะซ้อนรถเพื่อน และทีนี้ ชนตุ้มเราก็ไม่รู้ตัวเลย ตื่นมาคือในสภาวะนั้น คือเห็นตัวเองลอยอยู่แล้วแม่จูงแขนไป แบบลักษณะลอยอะค่ะแม่มารับละ แล้วสักพักได้ยินเสียงคนเรียกกลับมาเอ้าเราอยู่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเราสลบไป7 ชั่วโมงค่ะ นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เราอยากค้นหาว่า มันคืออะไร ก็เริ่มแรกก็เลย ไปวัดอะค่ะ ไปบวชชีพราหมณ์ ไปทุกปีนี้ก็ต้องไปเรื่อยๆไปบวชชีพราหมณ์ไปนั่งสมาธิ เพื่อไม่อยากได้ยินเสียงพวกนี้ แล้วบางครั้งมันก็ยังมีสภาวะว่า สมมติว่าไปวัดแล้วขอนอนคนเดียว ข้างห้องก็ยังมีเสียงเทน้ำเสียงซักผ้าเสียงทีวีเปิด เราก็เอ๊ะทำไมแม่ชีข้างห้องไม่หลับ กลับกลายเป็นว่าตอนเช้ามาเป็นกุญแจแบบตายล็อกประตูไว้ แต่ว่าเราเจออะไร ก็ถามพระพระบอกว่า คลื่นเหมือนสภาวะจิตเราอ่อนแอแล้วเรา จิตเราอ่อนเราเลยสื่ออีกภพหนึ่งได้ เหมือน เขาก็คงอยากจะสื่อขอบุญอะไรพวกนี้แต่เรา ไม่รู้ ค่ะ มันก็เจอสภาวะพวกนี้กวนมาเรื่อยๆก็เลยอยากหนีให้พ้น แล้วก็พระก็บอกว่า ถ้าอยากจะพ้นสภาพนี้ก็ต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตเราสภาวะเราสูงขึ้น ทีนี้ก็ไปใหญ่เลยค่ะ วัดแรกก็คือหลวงพ่อดาบทอันนั้นก็กรรมฐาน สมถะ หลวงพ่อดาบทวัดดอยโกดแก้ว หลวงพ่อปราโมทไปถึง หลวงตาม้า จิตสู่จิตคือปฏิบัติมาตลอดตั้งแต่25จนถึงเดี๋ยวนี้ พระ มาเจอของ อาจารย์สมหวังเนี่ยคือถามพี่ตุ้ย ว่าเห็นรู้ซื่อๆที่ข้างบนที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมของม่อนมิ่งขวัญเขาจะมีคำว่า รู้ซื่อๆก็เลยถามพี่ตุ้ยว่าอันนี้หมายถึงอะไรพี่ตุ้ยว่าอยาก มัน คล้ายๆกันกับธาตุรู้เดี๋ยวถ้าอยากฟังเดี๋ยวเขาจะเชิญ ทีนี้พอดี พี่สุทธิพรเขาก็เชิญคุณหมออีกท่านหนึ่ง แล้วคุณหมอก็ชวนหนูไปด้วย ก็รู้จักอาจารย์สมหวังครั้งแรกก็ที่ รีสอร์ทแม่จันนะคะชยานันท์ อาจารย์ก็สอนเรื่อยๆเราก็ฟังฟังพอพักเบรก ก็เลยไปถามอาจารย์ในข้อข้องใจว่า อาจารย์คะ ที่หนูโฟกัสอาจารย์อะ ตอนที่โฟกัสอะคือธาตุหนึ่งใช่ไหมแต่หางตาเราเห็นคนเดินถือถาดอาหารผ่านไปนั่นคือธาตุสองทำงานใช่ไหมอาจารย์บอกว่าใช่ get เลยค่ะ get แล้วมันสะเทือนคนเดียวในจิต แบบมันแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะคือเราหาคำตอบมานานมากว่า ทำไมสภาวะอะไรที่เราพยายามหาให้มันพ้นทุกข์ มันยากจังเลยทำไมมันต้องไปนั่งสมาธิเดินจงกรม กลับบ้านแต่ละทีนี่คือมันเหมือนออกไปออกรบอะค่ะมันเหนื่อยแต่พอมาเรียนของอาจารย์อะมันอยู่ตรงนี้เอง มันอยู่เปลี่ยนวิธีคิดเองแล้วอ๋อ ถึงว่าที่ว่าเส้นผมบังภูเขา อ๋อมันเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ ซุ่มฟังเทปที่เขามาซุ่มทุกวันเสาร์ ฟังมาเรื่อยๆได้5 เดือน ลองผิดลองถูกมา ก็คือหมายถึงว่า สภาวะธาตุรู้พอเรารู้แล้ว ที่จริงมันก็อยู่กับเรานี่แหละค่ะทุกคนมีทุกคนค่ะแต่ทุกคนยังหาไม่เจอ ถ้าเราเจอแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดเหมือนเดินเดินเดินแล้วเดินออกแดด แล้ว ก็เห็นเงาตัวเองแบบนั้นเลยค่ะ มันจะเป็นสภาวะถ้า เราโฟกัสออกไปข้างนอก ธาตุรู้จะอยู่ตรงนี้ แต่พอเรา <coughs> โฟกัสข้างใน ธาตุรู้จะขยายออกข้างนอก อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสภาวะแบบเหมือนธาตุรู้ที่แบบไม่ให้เราจับ ไม่ให้เราเพ่ง ให้เราเผลอๆแล้วมันจะมาตลอดเองอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็เคย เขียนไปถามอาจารย์เพราะว่า รู้ว่าอาจารย์มีลูกศิษย์หลายคนก็เกรงใจเพราะว่าท่านตอบคำถามหลายคนมากก็เลยพิมพ์ไลน์ไปถาม ว่า อาจารย์คะสรุปว่าธาตุรู้เนี่ย มันเหมือนแฝดเราที่เกิดมาพร้อมเรา แต่ธาตุรู้นี่คือเป็นสภาวะที่ใสสะอาดโปร่งนิ่งไม่ต้องการอะไร อยู่ข้างในเนี่ย แต่เราหานั่นหานี่พยายามจะปรุงจะเปลี่ยนแปลงเขา เราลืมกลับย้อนเข้ามาดูข้างใน ทุกคนมี มันถ้าเปรียบในความคิด ความเข้าใจตัวเองนะมันก็เหมือนตอนเด็กๆเราเกิดมา เราไม่มีอะไรเหมือนผู้ใหญ่เปรียบว่าเป็นผ้าขาว เราไม่รู้ว่าตัวหนังสือเขียนอย่างไรกินอย่างไรเดินอย่างไร ไปเรียนหนังสือแต่งงานทำงาน ก็ปรุงไปเรื่อยๆเพิ่มกิเลสตัณหาอุปทานไปเรื่อยๆสะสม สะสม โภคทรัพย์ทรัพย์ที่เหมือนตัวเองจะยึด แต่สุดท้ายสิ่งพวกนี้มันต้องคอยละคอยวาง มันเหมือนว่าพอเราอายุเยอะแล้วเราค่อยๆปล่อยทีละอย่างแล้วกลับไปเหมือนทำตัวเหมือนว่าง เหมือนเด็กเกิดใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีเราลืมที่จะหัดปล่อยหัดวางเราเลยมองไม่เห็น ที่จริงมันอยู่ในตัวเราทางนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทีนี้มาพูดถึง ประสบการณ์หลังจาก รู้ละว่าเรามีธาตุรู้ ทีนี้ก็ มีวันหนึ่งรับทัวร์ไปเดินป่า แล้วทีนี้ มันก็12 กิโลนะคะ เดินป่าแล้วก็ไปน้ำตกแล้วส่วนมากชาวต่างชาติก็รู้ว่า ร่างกายเขา แกร่งกว่าเราเขาเดินทุกวัน แล้วก็ช่วงตัวอะไรแบบสรีระเขาได้เปรียบเราทางนั้นอะไรเนี่ยค่ะเขาเดินเก่งเขามาจากประเทศที่เป็นหิมะ แบบมีแบกของอีกอะไรเงี้ยค่ะ เขาไม่ยอมหยุดทุกทีนี้เราจะรอดเพราะว่าหยุด 2-3 รอบหยุดพักทำกระบอกไม้ไผ่ทำตะเกียบ ให้เขาเขาก็จะนั่งพักเราก็ได้นั่งจิบน้ำแต่วันนั้นจะเจอบททดสอบที่ว่า4 คนเดิน2 ชั่วโมงครึ่งไม่พักแม้แต่วินาทีเดียวจะต่อให้เก่งยังไงไอ้สังขารร่างกายเรามันเริ่มไม่สัมพันธ์กันเพราะว่ามันทำงานคนละส่วนอยู่แล้ว เราอะว่าเรายกขา แต่เท้าเราไม่ยกแล้วมันเหนื่อย ก็สไลด์ปึ๊กขาไอ้ทั่วข้อตรงข้อต่อค่ะ ป๊ะดังลั่นเต็มป่าเลย เราก็ขาหักทรุดตัวลงเลยนะคะ ถ้าเราไม่มี ฝึกสภาวะธาตุรู้นี่เราจะปล่อยเลยทิ้งตัวเองเลยเป็นภาระผู้อื่นโทรหาแอมบูเลนซ์ติดต่อนั่นนี่ฉันเดินไม่ได้แล้วก็ต้อง หยุดทัวร์ แล้วต้องไปโรงพยาบาลทันที แต่เราอยู่กับธาตุรู้เราแยก เรา บอกลูกหาไปดูลูกค้าเลยเดี๋ยวทางนี้จะพยายามจะเดินพยุงตัวเองไปเอง ตอนเดินนะคะ เรารู้เลยว่า ทุกส่วนของร่างกายมันดินน้ำลมไฟมันไม่ใช่ตัวเราทั้งสิ้น ไอตัวธาตุรู้จะเด่นชัดขึ้นมา เราเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวเราแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาเราคนเดียว มันเกิดขึ้นมาเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตขึ้นมา เราก็มองเท้า มันเจ็บแต่เราอย่าดึงมาเจ็บในใจมันจะเจ็บซ้อน มันหักไหมไม่รู้หักก็ให้รู้ไม่หักก็ให้รู้วางไว้ตรงนั้น สักพักหนึ่ง ร่าง มันเหมือนลอยเองอะค่ะความเจ็บมันหายไป มันเหมือนเข้าภวังค์แต่ไม่ใช่ เรายังเดินได้เดินไปสุดท้ายจนถึงน้ำตก ลูกค้าวิ่งกลับมาพยุงเราแล้วก็เอายาแก้ปวดให้แล้วเราก็ใช้เท้าอะแช่น้ำตก มันไม่จบแค่นั้นนะคะ ลูกค้าโหดมาก ไปต่อค่ะ ผาเงาเชียงแสนนั่นนี่ นี่ก็ต้องหอบสังขารไป ถ้าไม่ได้อยู่กับธาตุรู้ไม่ได้อยู่พวกนี้ สติแตกค่ะ อยู่ทั้งวัน จบส่งลูกค้า สองทุ่มครึ่ง ได้หาโรงพยาบาล หมอถามเหตุเกิดกี่โมง 11:30 แล้วทำไมไม่รีบมา งานยังไม่เสร็จ ขาบวมเท่านี้ อีกวันหนึ่งต้องใช้ไม้เท้าไปส่งลูกค้าออกเชียงของอะค่ะ นั่นน่ะคือถ้าเรารู้ธาตุรู้แล้วมันแยกออกทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เรา เราสามารถแบบ separate ออกจาก กายใจได้ง่ายมากเลยค่ะ นะอันนี้คือ เฉียดตายรอบที่หนึ่งรอบที่สอง คนนี้นี่จะเป็นประเภทว่า ออกรบเลย <laughs> แฮปคือแบบเจอภาษาแล้วก็ใช้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งที่สองนี่คือขับรถยนต์ออกบ้าน ขับรถยนต์ออกบ้าน ทีนี้จะเลี้ยวเข้าเซเว่น รถแก๊ป เขาชอบเหม่อเขาชอบดูแต่โทรศัพท์ เขาก็ไม่หยุดให้เราเราเลี้ยวจะพ้นแล้วเขาก็ ปาดหน้าไปเลยจ้าแล้วก็ ดีว่ารถเสียหลักเฉยๆเขาไม่ล้ม แต่ไอตัวกันชนหน้าของเรากระเด็นออกเลย ถ้าเป็นเราไม่ได้ฝึกสมาธิไม่ได้ฝึกพวกธาตุรู้เนี่ย เราก็ต้องมาละโมหะโทสะมาเต็ม แต่เนี่ยเราคุมสติได้เราเอารถไปจอดหน้าเซเว่นเราเดินกลับ แก๊ปก็ตั้งท่าเลย รถผม อะไรนะ คือมาทางตรง รถผมทางตรงเราเห็นรถทำไมไม่หยุดหยุดผมก็เจ็บสิ มาถ้าไม่พอใจก็ไปโรงพักกันเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เดินกลับไปเก็บอะไรเสร็จแล้วเดินกลับมา ปัญญามันสอนเองอะบอกว่าจบที่เรา จบที่เราจะเบากว่า ก็เลยต้องอ๋อ งั้นพี่ขอโทษแล้วกันยกมือไหว้เขา ขอโทษ แล้วก็ต่างคนต่างซ่อมนะ คนนั้นคือตั้งท่าจะเอาเรื่องเราอะตั้งท่าจะแบบ จะเช็คค่าเสียหายนู่นนี่นั่นเขางงเขาทำหน้า เสร็จแล้วเขาก็ลากมอเตอร์ไซค์เขาแล้วขับออกไป เรายังไม่ทันได้ดูป้ายทะเบียนเลยว่า เขาขับรถอะไรหน้าตาเขายังไง มันเร็วมากเลยค่ะคือมันตัดพวกนี้ค่ะคือพอธาตุรู้เนี่ยเราจะไม่ต่อไม่ปรุงพอไม่ต่อไม่ปรุงปัญหาจบที่เราการใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ในการเรียนรู้ในการอันนี้คือใช้การทำงานการใช้ชีวิตประจำวัน ใช้กับธาตุรู้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วทีนี้ธาตุรู้มันก็จะแกร่งไป คืออัตโนมัติเอง โดยธรรมชาติเนี่ยค่ะ อีกเรื่องนึงไหม <laughs> มีเยอะ อีกเรื่องนึงก็คือ เราทำงานกับร่วมกับคนอื่นเนาะ เหมือนต่างชาติ เวลาเขามาเขาซื้อโปรแกรมมาเขาก็อยากได้ full option ตามที่เขาซื้อมา แล้วบางครั้งอะการมาที่นี่เราก็อยาก เหมือนสมมติว่าเขามาถึงวันจันทร์ แล้วก็โปรแกรมที่ว่าจะต้องไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์บ้านเราคือปิดวันจันทร์ และทีนี้เขาไม่เข้าใจ เราก็บอกว่าวันนี้ไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ไม่ได้เราไปสวนดอกก่อนนะ เขาโวย you โกงฉันเหรอฉันมาที่นี่ you รู้ไหมว่าฉันใช้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกไม่ได้โกงแต่วันจันทร์มันปิด เราจะเปลี่ยนเป็นวันพรุ่งนี้ อยู่ก็ต้องมาดูทางนี้ก่อนนะเขาว่าไม่ได้ฉันจะพูดกับผู้จัดการนั่นนี่นู่นเราบอกอยู่ใจเย็นๆถ้าอยู่โมโหอย่างเงี้ย เงินอยู่ก็เสีย เวลาอยู่ก็เสียอยู่ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าอารมณ์อยู่ก็ไม่ดีอีกเขาจ้องหน้าแบบ เรานึกว่าตายละเปลี่ยนไกด์แน่เลย จ้องหน้าเราเสียเขาบอกว่า อยู่พูดถูกเขาก็เย็นลงโอ๊ย ฟัน <laughs> เขาก็เย็นลงอะค่ะ ตัวนี้มันเลยทำให้เราว่ามันใช้ได้จริง มันไปเรื่อยๆแล้วมันใช้ไปตามสเต็ปหมายถึงว่าถ้าเราอยู่กับตัวเราเยอะๆ ไอ้ตัวปัญญาอะไรมันเกิดขึ้นได้เองเยอะเลยค่ะ มันก็ สุดท้าย ก็เลย ในชีวิตเนี้ยก็เลยเหลือเวลาอยู่วันเดียวคือวันนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นเมื่อวานก็ใช้มาแล้วคิดแค่นี้เลยค่ะตายพรุ่งนี้ก็ได้อย่างเงี้ยคือเราไม่ห่วงอะไรละไม่ยึดอะไรทั้งสิ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องแบบปาฏิหาริย์เล็กน้อยแต่อันนี้ เล่าให้ฟังแบบ จะได้มีกำลังใจเผื่อเจอแบบหนูบ้างอะไรเงี้ยคือวันนั้นขับรถออกบ้านตี 5ขับออกบ้านแล้วไฟแสงท้ายรถมันจะส่องเข้าบ้านพอดีผู้ปกครองเขานั่งอยู่ในบ้านเขาก็มองตาม เขาเห็นแสงอะค่ะแสงหุ่นเท่านี้เลยแสงโปร่งแสงอะเดินกลับเข้าบ้าน เขานึกว่าเราอะลืมของ ไม่ใช่ค่ะ ตอนนั้นเป็นธาตุรู้คิดว่าโปร่งแสงแล้วไปสลายอยู่ข้างหน้า ลืมบอกไปว่าแฟนเป็นคนต่างชาติเขาไม่เชื่อเรื่องนี้ เขาตกใจ เขาว่า มันมีจริงเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือคนรอบข้างก็เปลี่ยนหมดเลยนิ่งเงียบ อุปนิสัยเปลี่ยนใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็คือตอนนี้ก็คือบริจาคร่างตัวเองละทั้งดวงตาอะไรทุกอย่าง ตายเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้คือการสละชิ้นสุดท้ายเพราะว่าเรา ของอาจารย์สมหวังนี้เหมือน เป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในภาพที่เราหามาทั้งชีวิตอะค่ะ แค่นี้ค่ะ